จิตใจที่แตกสลาย ความสูญเสียที่ยากเกินจะทำใจ เรื่องราวมากมายที่เกินความเข้าใจ กล้ามเนื้อที่อ่อนล้าจนแทบจะสลาย ภายในระยะเวลาเพียงไม่ถึง 48 ชั่วโมง สิ่งเหล่านี้พุ่งตัวเข้าหาจิตใจของเด็กหนุ่มวัย 18 ปี จนลูสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมน้ำตาที่ไหลอยู่อย่างไม่ทราบสาเหตุ ไม่แน่ใจว่าเวลาล่วงเลยไปนานขนาดไหนแล้ว ลูทหันซ้ายหันขวา สำรวจดูรอบข้าง พลันนึกขึ้นได้ว่า สิ่งสุดท้ายที่เขาจำได้ คือการนอนฟังคาอินเล่าเรื่องพลังอะไรบางอย่างอยู่ในซากสนามกีฬาโคลอสเซียม เขาพยายามมองหาคาอิน จนกระทั่งเหลือบไปเห็นเจ้าปีศาจนอนตัวกลมคดคู้อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เขาตั้งศีรษะนอนเท่าไหร่ปีศาจก็นอนหลับเหมือนกันเหรอเนี่ย บ้าชะมัด นี่เราหลับไปนานแค่ไหนกัน คาอินเกาหัวแกรกๆ พร้อมลุกขึ้นพูด เจ้านอนราวกับคนตายขนาดนั้น จะให้ข้าทำอะไรเพื่อฆ่าเวลาดีล่ะ เจ้าหลับไปตั้งแต่เกือบรุ่งสาง จนตอนนี้ตะวันก็ใกล้จะตกดินอีกรอบแล้ว ข้าแนะนำให้รีบเดินทางกันต่อ เพราะข้าไม่รู้เลยว่า ไอ้สิ่งที่จะพาความตายมาหาเรานั้น มันจะโผล่มาอีกเมื่อไหร่ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ หวังว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีก หนึ่งมนุษย์หนึ่งปีศาจเดินออกจากหมู่บ้านแห่งแสงสี โดยไม่มีโอกาสได้แวะชื่นชมสาวงาม ผ่านป้ายขนาดใหญ่ที่ตั้งคร่อมถนนทั้งสองฝั่งของหมู่บ้าน จะได้รอดชีวิตผ่านมาอีกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ลูสส่งเสียงบ่นพึมพำ ภาพที่เบื้องหน้าของพวกเขา มันคือฉากดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าตรงปลายถนนพอดี ท้องฟ้าสีแดงอมส้ม ในแบบที่ภาษาชาวบ้านใช้คำเรียกว่า ผีตากผ้าอ้อม มันช่างชวนให้รู้สึกหดหู่ใจซะเหลือเกิน นายคิดว่าพวกมันมาตามล่าผู้ถือครองพลังปีศาจไปทำไม ลูสทำลายความเงียบด้วยคำถามคาใจ ใครบางคนกำลังทำบางอย่างที่ไม่เคยมีใครคิดทำ มันเป็นสิ่งที่อันตรายเกินจะควบคุมได้ ข้าเองก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่หรอก แต่สิ่งที่พอจะเดาได้มีแค่สองอย่างเท่านั้น 1. คือมีใครบางคนกำลังคิดทำลายสมดุลแห่งพลังปีศาจ ส่งพวกข้ากลับสู่อ้อมกอดของซาตาน เหลือไว้เพียงตัวมันและผู้ภักดี คาอินหยุดพูดกระทันหัน ราวกับไม่อยากพูดต่อ งั้นนายก็ควรดีใจที่จะได้กลับบ้านนะ ข้อสองล่ะ เด็กหนุ่มถามต่อ ใช้คนของมันเองเป็นคนทำพันธสัญญา รวบรวมพลังปีศาจทุกตัวเอาไว้ที่มัน ใช้ทั้งหมดนั่นสร้างสรรค์โลกใหม่ขึ้นมา หรือไม่ก็เปลี่ยนมันเป็นนรกแห่งที่สอง ลูสสุดจะงุนงงกับคำตอบของคาอิน ใครกันนะ ที่อยากจะครอบครองโลกใบนี้ มันต้องเป็นคนเสียสติหรือไม่ก็เสพติดนวนิยาย จนความคิดของมันหลุดออกจากโลกแห่งความเป็นจริงไปแล้ว มนุษย์สามารถครอบครองพลังของปีศาจทั้ง 72 ตน ในตัวคนเดียวได้หรอ ต้องเป็นคนแบบไหนกันนะ ถึงจะทำได้ ปีศาจจำนวนมากขนาดนั้น อยู่ภายใต้คำสั่งได้ นับแต่ปฐมบุรุษอาดัม บิดาของข้า ถูกพระผู้เป็นเจ้าทอดทิ้ง ให้ต้องลงมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ นับแต่วันที่ตัวข้าได้ลงมือสังหารน้องชายโสมมจอมปิ้นปล้อนนั่น ตราบจนถึงปัจจุบันนี้ มีเพียงกษัตริย์โซโลมอนคนเดียวเท่านั้น ที่สามารถอัญเชิญ และครอบครองพลังปีศาจทั้ง 72 ตนได้ ด้วยตัวคนเดียว แต่เจ้าอย่ามองมหาบุรุษผู้นั้น โดยใช้สามัญสำนึกของมนุษย์ทั่วไปเด็ดขาด มนุษย์ที่ได้รับความรักจากพระผู้เป็นเจ้า ได้รับอำนาจและปัญญาจากพระพรของพระองค์ กลายเป็นผู้ให้กำเนิดไสยเวทมนต์ดำ แข็งแกร่งทั้งพลังกายและพลังจิต หากจะมีมนุษย์ผู้ใดสามารถทำได้เช่นนั้น หลังผ่านเวลามา 3,000 ปี ข้าเชื่อ ก็คงต้องได้รับพระพรอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นกัน แม้จะไม่ใช่คำตอบที่ลูสต้องการอยากรู้ แต่คาอินก็ได้อธิบายถึงความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์โซโลมอน รวมถึงท่าทีที่แสดงออกอย่างนอบน้อมของคาอิน ก็สามารถทำให้จิตใจของลูสสัมผัสได้ถึงพลังอันสูงล้ำเหนือเหล่าปีศาจทั้งมวล ก็ใช่ว่าปีศาจทุกตัวจะเกรงกลัวต่อพลังของมหาบุรุษผู้นั้นเช่นข้าหรอกนะ ข้าเคยบอกเล่าถึงศักดินาปีศาจที่ถูกบัญญัติเอาไว้ในวิถีของนรกภูมิแล้ว แต่ยังมีปีศาจตนหนึ่งที่อยู่เหนือศักดินาเหล่านั้น เป็นจักรพรรดิแห่ง 72 ปีศาจ พลังอำนาจของเจ้านั่นไม่ได้ด้อยไปกว่าซาตานลูซิเฟอร์เลย ทั้งที่มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยพระผู้เป็นเจ้าด้วยซ้ำ ข้าก็ไม่เข้าใจเหตุผลที่มันยอมให้กษัตริย์โซโลมอนครอบครองพลังของมันเช่นกัน นามของมันคือ ราชันบาเอล ปีศาจลำดับที่หนึ่งของปีศาจทั้งมวล คาอินไม่รอให้ลูสเอ่ยถามเพิ่มเติม เนื่องเพราะมันสามารถรับรู้สำนึกความคิดของลูสได้อยู่แล้ว ภายในหุบเขาที่แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ ปิดบังแสงจันทร์และแสงดาวจนมืดมิด ทั้งสองยังคงเดินทางกันต่อไป โดยอาศัยเพียงแสงไฟสีแดงส้มสุดสยองจากดวงตาของคาอินนำทาง แม้ไม่ได้สว่างเจิดจ้า แต่ก็พอจะช่วยให้ได้มองเห็นเส้นทาง โดยไม่สะดุดหกล้ม ลูสเริ่มทำความเข้าใจกับโลกใบใหม่ของเขาได้มากขึ้น และเปิดใจยอมรับโชคชะตานี้อย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เสียงท้องที่ดังโครกครากทำให้ลูสนึกขึ้นได้ว่า อาหารเช้าที่บ้านของคุณปู่เมื่อ2 วันก่อน คือมื้อสุดท้ายที่ตกถึงท้องของลูส มีเพียงน้ำจากลำธารสายเล็กกลางป่า ที่พอจะช่วยบรรเทาอาการแสบท้องให้เขาได้ แม้จะโชคดีที่ในกระเป๋าเป้ยังคงมีเสื้อผ้าอยู่หลายชุด และยังมีเงินสดจำนวนหนึ่งสะพายอยู่บนหลัง เพราะเขาเพิ่งเดินทางกลับบ้าน แต่ก็ปะปนไปด้วยโชคร้ายอยู่ไม่น้อย ตรงที่ไม่มีอะไรที่พอจะกินได้อยู่ภายในนั้นเลย ลูสจึงตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะรีบเดินทางไปให้ถึงบ้านคุณปู่ให้เร็วที่สุด ที่นั่นนอกจากจะมีคำตอบสำหรับเรื่องราวที่เขาต้องการจะรู้แล้ว ก็ยังเป็นที่เดียวสำหรับเขาที่พอจะเป็นที่พึ่งพาได้ในตอนนี้ นี่คาอิน มีอะไรที่ฉันต้องรู้อีกบ้างหรือเปล่า พวกเราจะมีชีวิตรอดไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ อย่างน้อยก็ไม่อยากตายแบบมีเรื่องที่ติดค้างในใจ ลูสทำลายความเงียบสงัดของป่าใหญ่ขึ้นมา คาอินเงียบครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ๆ ท่าทีเหมือนลังเลกับสิ่งที่จะพูดออกไป เพราะมันไม่แน่ใจว่าเมื่อพูดออกไปแล้ว มันจะเพิ่มความเข้าใจให้มากขึ้น หรือจะสร้างความหวาดกลัว เพิ่มให้ลูสกันแน่ มันเงียบไปนานจนลูสเริ่มอึดอัด ไม่มีอะไรจะเลวร้ายไปกว่าสิ่งที่ฉันเพิ่งเจอมาแล้วล่ะ บอกฉันมาเถอะนาคำพูดนี้ทำให้คาอินสัมผัสได้อย่างชัดเจนเลยว่า เด็กน้อยที่ทำพันธสัญญากับมันเมื่อ2 คืนก่อน ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว ความเจ็บปวดและความสูญเสียที่ได้รับ มันเพาะสร้างเด็กหนุ่มคนหนึ่งให้แข็งแกร่งได้ในชั่วข้ามคืนเลย อะไรบางอย่างในตัวของเจ้าทำให้ข้ารู้สึกถึงกลิ่นไอที่คล้ายคลึงกับกษัตริย์โซโลมอน ข้าเชื่อว่าเจ้ายังมีพลังที่ซ่อนเร้นอยู่อีกมหาศาล แม้ข้าจะไม่รู้ว่าหลังจากนี้ เจ้าจะเลือกเส้นทางชีวิตต่อไปอย่างไร แต่จงรู้ไว้ซะว่าจตุรอาชาปีศาจทั้งสี่ตนนั้น เอลิกลอสอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุด และพวกมันไม่เคลื่อนไหวโดยไม่มีผู้ชี้นำอย่างแน่นอน เรื่องที่เกิดขึ้นมันต้องมีเบื้องหลังมากกว่าที่เรารู้แน่ ก่อนจะชัดแจ้งในเรื่องนี้ เจ้าต้องวางความคับแค้นเอาไว้ข้างหลังก่อน จงเชื่อข้าเถอะลูส เขาไม่ได้ส่งเสียงตอบคาอินออกไป หัวใจของเขาโดนการสูญเสียบทขยี้จนแหลกละเอียด แต่แววตายังแอบซ่อนความคับแค้นเอาไว้ ในปากยังมีเสียงกัดฟันดังกรอดๆออกมา เสียงจ๋อม ตามด้วยเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบดังอยู่ข้างหน้าพวกเขาไม่ไกล ลูสย่อตัวลงต่ำ อาศัยพุ่มไม้รก บังร่างกาย คาอินก็ไม่ได้ส่งแสงอันน่ากลัวนั้นออกจากดวงตาอีก เขามองเห็นผู้ชายกลุ่มหนึ่ง นั่งอยู่รอบกองไฟ ริมลำธาร มีคนหนึ่งกำลังก้มๆเงยๆ เอาไม้ปลายแหลมทิ่มลงไปในน้ำ ชาวบ้านกลุ่มนั้น พร้อมใจกันหันตามเสียงมาด้วยสีหน้าที่ตกใจ ชายวัยกลางคนอายุราว50 ปี รูปร่างสูงค่อนข้างล่ำ นั่งอยู่ตรงกลางวง คล้ายเป็นหัวหน้าของชาวบ้านกลุ่มนี้ เงยหน้าขึ้นมามองตามเสียงของลูส แววตาดูวิตกกังวล แต่ก็ยังมีรอยยิ้มที่คุ้นเคยจ้องมองมาที่เขา เจ้าหนูลูสเหรอ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ลูสไม่ได้ตอบคำถามนั้น แต่วิ่งโผเข้ากอดราวกับเด็กน้อย เพราะเขารู้จักผู้ชายคนนี้เป็นอย่างดี อัลเบิร์ต มอนตาลี สมัยหนุ่มๆ เขาเคยสมัครเป็นทหาร ร่วมออกรบสงครามตะวันออกกลาง ในสังกัดหน่วยเดียวกับคุณพ่อของลูส พวกเขาผ่านสมรภูมิความเป็นความตายมาด้วยกัน จึงสนิทสนมราวกับเป็นสมาชิกคนสำคัญ คนหนึ่งของครอบครัวโปเดเรต ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่านายมาโผล่อยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ลูเซียโน อัลเบิร์ต โปเดเรต แต่นายได้กลายเป็นเด็กผู้ชายที่เข้มแข็ง เหมือนที่ฉันหวังไว้แล้วล่ะ ชายวัยกลางคนเรียกขานเขาด้วยชื่อเต็ม และชื่อกลางของลูสก็แปลความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้ชัดเจนว่า อัลเบิร์ตคือพ่อทูนหัวของเขา ว่าแต่คุณอัลเบิร์ตล่ะครับ คุณเป็นนายพลแห่งกองทัพจักรพรรดิพิภพ ทำไมถึงมาอยู่ในป่านี้ล่ะครับ ลูสถามด้วยความสงสัย อัลเบิร์ตไม่ได้ลาออกจากกองทัพหลังจบสงคราม จนวันนี้เขาเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่คนสำคัญของโลกาอาณาจักรไปแล้ว นายคงยังไม่รู้สินะ ว่านายกลายเป็นคนดังไปแล้ว อายุแค่18 ปี แต่ก่อเหตุสะเทือนขวัญฆ่าครอบครัวตัวเองได้ขนาดนี้ จงให้ความร่วมมือกับพวกฉันซะดีๆ อย่าคิดต่อสู้ขัดขืนเด็ดขาด ฉันไม่อยากจะทำร้ายนาย กลุ่มชายฉกรรจ์ที่นั่งอยู่รอบกองไฟ พลันผุดลุกขึ้นพร้อมอาวุธครบมือ รายล้อมลูสเอาไว้